Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
We count it an honor to bring the Word of God to you.
เราถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งใหญ่เลยที่มีโอกาสนำถ้อยคำของพระเจ้ามาแบ่งปันกับคุณ
And we pray that the Word of God will edify you today
แล้วเราขออธิษฐานว่าวันนี้ถ้อยคำของพระเจ้าจะหนุนจิตชูใจ คุณ
and help you see things the way God wants you to see them.
และช่วยให้คุณได้เห็นสิ่งต่างๆอย่างที่พระเจ้าต้องการจะให้คุณเห็น
Well, today's scripture is from First Corinthians fifteen fifty-six.
ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้อยู่ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อห้าสิบหก
It says, the sting of death is sin, and the strength of sin is the law.
เหล็กในของความตายนั้นคือบาปและฤทธิ์ของบาปคือธรรมบัญญัติ
You know, what this is saying here is this.
ความหมายที่ข้อนี้ได้พูดถึงก็ คือ
If Adam did not sin,
ถ้าอาดัมเองไม่ได้ทำบาป
death would not have come.
ความตายก็คงจะไม่เกิดขึ้น
And so the sting of death is sin. Sin is what brought death, is what it is saying.
ดังนั้นเหล็กในของความตายก็คือความบาปเพราะเมื่อมีความบาปเกิดขึ้นก็เลยทำให้เกิดความตายตามมา
Now, again, it means if there is no sin, there is no death.
คือถ้าไม่มีความบาปตั้งแต่แรกก็จะไม่มีความตายเกิดขึ้น
All right? And, and then the second part says the strength of sin is the law.
และในส่วนที่สองบอกว่าแล้วฤทธิ์ของบาปคือธรรมบัญญัติ
Now, growing up in the church, I never heard this preached.
การที่โตขึ้นมาในคริสตจักรผมไม่เคยได้ยินเขาเทศนาความจริงตรงนี้เลย
What I heard was this.
แต่สิ่งที่ผมได้ยินมาตลอดก็คือ
If there is, if there is sin, we need to know the law more.
ถ้ามันมีความบาปเรายิ่งต้องรู้จักธรรมบัญญัติให้ มากขึ้น
If there is sin, we need to teach people the law more.
ถ้ามันมีความบาปเราก็ต้องสอนเรื่องธรรมบัญญัติกับผู้คนมาก ขึ้น
Because the understanding of the body of Christ at that time was this.
เพราะว่าความเข้าใจของพระกายพระคริสต์ในยุคสมัยนั้นก็คือ
The only way to get rid of sin is by the law.
วิธีเดียวที่เราจะขจัดความบาปออกไปจากชีวิตผู้คนก็คือต้องโดยธรรมบัญญัติ
But now I understand
แต่ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจละ
that that mindset is so opposite of the scriptures.
ว่าไอแนวความคิดเดิมๆที่ผมมีนั้นน่ะมันไม่ตรงกันกับความหมายของพระ คัมภีร์เลย
All right, I mean, this is not my opinion. You can read this verse again.
เพราะตรงนี้ไม่ใช่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับคุณสามารถที่จะกลับไปอ่านในข้อนี้ซ้ำได้อีก
The strength of sin is the law.
เหล็กในของความตายคือความบาปและฤทธิ์ของบาปคือธรรมบัญญัติ
The strength of sin is the law.
ฤทธิ์ของบาปคือธรรมบัญญัติ
You know, some people say the strength of sin is grace.
บางคนอาจจะบอกว่าฤทธิ์ของบาปคือ พระคุณ
You know, the more grace you live in, the more sin uh, will work in your life.
เมื่อคุณเนี่ยดำเนินชีวิตโดยการพึ่งพระคุณของพระเจ้าเยอะคุณก็จะเห็นว่ามีบาปเยอะในชีวิตของคุณ
And so some people attack those people who teach grace too much.
บางคนก็เลยอาจจะโจมตีคนที่สอนเรื่องของพระคุณเยอะหน่อย
You know, and they say things like, it cannot all be grace,
เขาก็จะบอกว่าจะมาพระคุณอย่างเดียวก็ไม่ได้หรอกนะ
because grace will always produce sin in people's lives.
เพราะว่าถ้ายิ่งให้พระคุณกันเยอะๆหรือมีพระคุณพระเจ้าเยอะๆก็จะทำให้ทำบาปมากขึ้น
And you know, most Christians will agree with that
คริสเตียนส่วนมากก็จะเห็นด้วยกับการแบ่งปันแบบนี้
because we have not been properly taught what grace is and what law is.
เพราะเราเองอาจจะยังไม่ได้ถูกสอนหรือไม่ได้มีความเข้าใจอย่างถูกต้องว่าพระคุณจริงๆเป็นยังไงธรรมบัญญัติเป็นยังไง
Now, brothers and sisters, is this very important in our Christian life? Yes.
ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตคริสเตียนของเราไหมเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เลย
Your Christian experience hangs on this understanding.
ประสบการณ์ในชีวิตคริสเตียนของคุณก็จะอยู่บนความจริงตรงนี้แหละ
Whether you're effective, victorious Christian or not hangs on this understanding.
ว่าคุณจะเป็นคริสเตียนที่ดำเนินชีวิตแบบเกิดเกิดผลหรือไม่ก็ขึ้นอยู่บนความจริงนี้
Do you know what grace is?
คุณรู้ไหมว่าพระคุณของพระเจ้าจริงๆคือ อะไร
And do you know the purpose of the law?
แล้วคุณเองรู้ไหมว่าธรรมบัญญัติมีจุดประสงค์อะไร
What do you believe?
แล้วคุณเองเชื่อยังไงล่ะ
Do you believe that grace leads to more sin?
คุณเชื่อว่าพระคุณจะนำคุณไปสู่การทำบาปมากขึ้น
And law leads to more holiness?
แต่ธรรมบัญญัตินั้นจะนำคุณไปสู่การดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์
You know, what is your belief about this?
ความเชื่อของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นยังไง
You know, this is huge in our Christian experience.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับประสบการณ์ในชีวิตคริสเตียนของเรา
Now, majority of the Christians I meet and talk to,
คริสเตียนโดยส่วนมากที่ผมเจอแล้วก็มีโอกาสได้คุยด้วย
and majority of the ministers that teach from the pulpit,
หรือว่าผู้รับใช้ส่วนมากที่มีโอกาสสอน
sincerely believe
ก็มีความเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจ
that too much grace leads to more sin.
ว่าการสอนพระคุณของพระเจ้าเยอะๆก็จะนำผู้คนไปสู่การทำบาปที่เยอะขึ้น
And so you have to teach people the law so that they can be holy.
ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องสอนเรื่องธรรมบัญญัติกับผู้คนเพื่อเขาจะดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์ได้
And this mindset is like a stronghold till today in the body of Christ.
แล้วแนวความคิดแบบนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งมากในพระกายพระคริสต์
I mean, churches have been divided over this issue.
คริสตจักรเองก็มีความแตกแยกเกี่ยวกับเรื่องตรง นี้
You know, friends have been divided over this issue.
แล้วเพื่อนเองก็แตกแยกกันไปเพราะว่าความจริงตรงนี้
Right? Ministers have been divided over this issue.
หรือว่าพันธกิจรับใช้ผู้รับใช้ก็แตกแยกกันในเรื่องนี้
But you, we have to stop, pause, and think.
แต่เราจำเป็นที่จะต้องลองหยุดแล้วก็คิดดีๆ
What does the scripture say?
ว่าพระคัมภีร์เนี่ยพูดยังไงเอาจริงๆแล้วอะ
Because all opinions and arguments must be brought under the light and authority of the Word of God.
ความคิดเห็นที่แตกต่างการโต้แย้งการเถียงกันเนี่ยเราจำเป็นจะต้องนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาตรวจสอบกับถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ
Well, this is just one of the verses. I can show you many more if we have time.
คือถ้าเรามีเวลาเยอะเนี่ยผมสามารถให้คุณได้ดูจากในข้อพระคัมภีร์อื่นๆได้อีกแต่เนื่องจากเรามีเวลาน้อยเราก็จะพูดถึงแค่ข้อนี้ข้อ เดียว
But even this one verse is enough to clearly show us
จริงๆแค่ข้อเดียวตรงนี้ก็เป็นการเปิดเผยให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนแล้ว
that grace does not lead people to sin more.
ว่าพระคุณจริงๆไม่ได้เป็นการนำให้ผู้คนทำบาปมากขึ้น นะ
In fact, in fact, grace causes people to fall in love with God.
จริงๆถ้าเราเข้าใจในเรื่องพระคุณเราจะเห็นว่าพระคุณนี่แหละทำให้ผู้คนรักพระเจ้ามาก ขึ้น
And grace empowers them to live for the glory of God.
และพระคุณเองก็สามารถจะเสริมกำลังให้เขาดำเนินชีวิตเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้
That is what grace does.
นั่นคือสิ่งที่พระคุณทำให้เกิดขึ้น
Right? But it says here, the strength of sin is, in other words, you know, uh, sin is strengthened by the law.
ในข้อนี้ได้บอกว่าฤทธิ์ของบาปคือธรรมบัญญัตินั่นหมายความว่าบาปเนี่ยมันมีฤทธิ์ขึ้นมาจากธรรมบัญญัติ ไง
You know, you might say, but, but, but God gave the law. How can God give something that causes people to sin more?
คุณก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวก็ธรรมบัญญัติเป็นสิ่งที่พระเจ้ามอบให้ไม่ใช่เหรอแล้วสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเราเนี่ยจะทำให้เป็นการส่งเสริมให้ทำบาปมากขึ้นได้ยัง ไง
Yes, of course, the law came from the wisdom of God.
แน่นอนว่าธรรมบัญญัตินี้เกิดขึ้นด้วยสติปัญญาของพระเจ้า
God never makes any mistakes.
พระเจ้าไม่เคยทำผิดพลาดนะ
When God gave the law, He knew what He was doing.
พระเจ้าให้ธรรมบัญญัติมาเนี่ยพระเจ้ารู้ว่าพระองค์มีจุดประสงค์อะไร
See, if God did not give the law,
ถ้าพระเจ้าไม่ได้ให้ธรรมบัญญัติกับมนุษย์
man will never know how wretched of a sinner they are.
มนุษย์จะไม่มีโอกาสรู้หรือเห็นเลยว่าตัวเองจริงๆเป็นคนบาปเป็นคนที่ชั่วร้ายแค่ไหน
Men will live in this, this delusion that they are good enough, they can be good by themselves.
มนุษย์เองก็จะดำเนินชีวิตด้วยการหลอกตัวเองไปวันๆว่าเขาเองก็เป็นคนดีพอและด้วยความดีของเขาเขาสามารถจะช่วยตัวเองให้รอด ได้
That if they try hard enough, they can become good and be righteous in the eyes of the holy God.
ถ้าเขาพยายามที่จะทำมากพอเขาก็จะสามารถเป็นคนดีและเขาก็เป็นคนชอบธรรมในสายตาของพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์ได้
The problem is God disagrees with that.
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือพระเจ้าไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่มนุษย์คิดเอง
God knows
พระเจ้ารู้
that man has sin nature from Adam.
ว่ามนุษย์เนี่ยมีธรรมชาติบาปที่ติดตัวมาจากอา ดัม
So the biggest problem is not man's actions of sin.
ปัญหาที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การกระทำภายนอกที่เป็นความบาปของ มนุษย์นะ
The biggest problem is man's nature of sin.
ปัญหาที่มันใหญ่ที่สุดเลยก็คือมนุษย์เนี่ยมีธรรมชาติบาปที่ติดตัว มา
So yes, even, even Man with a sin nature can try to do good things,
คือแน่นอนว่ามนุษย์ที่มีธรรมชาติบาปติดตัวมานี้ก็ยังสามารถพยายามทำในสิ่งที่เป็นความดีได้
but they cannot change their nature.
แต่ยังไงก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนธรรมชาติของตัวเองได้ไง
They cannot achieve the standard of goodness that God requires.
ไม่สามารถทำดีได้มากพอตามมาตรฐานที่พระเจ้ากำหนดเอาไว้ได้
And so God had to do something.
พระเจ้าจึงต้องทำอะไรบาง อย่าง
What did He do? He gave the law.
พระองค์ทำยังไง พระองค์ก็ต้องให้บทบัญญัติลงมา
Why did He give the law?
ทำไมพระองค์ถึงต้องให้บท บัญญัติ
Because under the standards of the law,
เพราะว่าภายใต้มาตรฐานของบทบัญญัติ
man finds out
มนุษย์จะได้รู้สักที
how sinful they are.
ว่าจริงๆตัวเองเป็นคนบาปขนาด ไหน
You know, the law does not produce sin,
ธรรมบัญญัติไม่ได้ทำให้เกิดบาป
but the law puts light on the sin.
แต่ว่าธรรมบัญญัติเนี่ยยิ่งทำให้เราได้เห็นมากกว่าว่าอะไรที่เป็นความบาป
And people know how much they're failing the standards of God.
และเมื่อเขาเห็นแล้วเขาจะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยฉันไม่สามารถทำตามมาตรฐานที่พระเจ้ากำหนดได้ เลย
So God is a genius. He knows what He's doing.
พระเจ้าเป็นอัจฉริยะพระองค์รู้ว่าพระองค์กำลังทำอะไรอยู่
You know, at, at Mount Sinai, Israel said this.
ที่ภูเขาซีนายอิสราเอลได้บอกว่า
After God gave the law, he said, they said this.
หลังจากที่พระเจ้าได้ให้ธรรมบัญญัติกับพวกเขาพวกเขาก็เลยบอกกับพระเจ้าว่า
All that you have said, we can do.
ทุกอย่างที่พระองค์บอกให้เราทำเราทำได้หมดเลย
<laughs> We can do.
เราทำได้ หมดเลย
In a few days later, they make a golden calf and have a drunken party.
หลังจากผ่านไปไม่กี่วันเขาก็สร้างวัวทองคำขึ้นมากราบไหว้เคารพแล้วก็จัดงานเลี้ยงกินกันจนเมามายไปหมด
You know, time and time again, they sin and sin and sin, and many of them died in the wilderness.
และเราก็จะเห็นว่าหลังจากนั้นบ่อยครั้งมากที่เขาก็ทำบาปทำบาปทำบาปแล้วในที่สุดหลายๆคนก็เสียชีวิตไปในถิ่นทุรกันดาร
You know, under the law, their sin became more obvious.
คือภายใต้ธรรมบัญญัติเนี่ยมันยิ่งทำให้เขาเห็นมากขึ้นว่าอะไรคือบาป
You know, this is the reason
แล้วนี่ก็คือ เหตุผล
why God gave the law, to bring man to the end of themselves.
ว่าทำไมพระเจ้าถึงได้ให้ธรรมบัญญัติกับมนุษย์เพื่อมนุษย์เนี่ยจะได้รู้ไงว่าจริงๆแล้วตัวเองทำไม่ ได้
You know, that is why the law was given, not to remove sin.
และนี่คือเหตุผลที่พระเจ้าได้ให้ธรรมบัญญัติไม่ใช่เพื่อที่จะมาขจัดเอาความบาปออก ไป
You know, God did not give law so that man can use the law as an instrument to become holy.
พระเจ้าไม่ได้ให้ธรรมบัญญัติเพื่อมนุษย์จะเอาธรรมบัญญัติไปเป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิตเพื่อจะช่วยให้เขามีความบริสุทธิ์
No, but so that they can realize
แต่เพื่อมนุษย์จะได้รู้
how impossible it is to overcome sin by themselves.
ว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะเอาชนะความบาปด้วยตัวเองด้วยความประพฤติของเขาอะ
And, and that's why it says here,
และนี่คือเหตุผลที่ข้อนี้ได้บอกว่า
the strength of sin is the law.
เหล็กในของความตายก็คือบาปและฤทธิ์ของบาปคือธรรมบัญญัติ
Right? That's, so what, what is the, what is the solution then?
แล้วทางออกคืออะไรล่ะ
Well, the solution is the grace of God.
ทางออกก็คือพระคุณของ พระเจ้า
Well, what is the grace of God?
และพระคุณของพระเจ้าคือ อะไร
The grace of God is this,
พระคุณของพระเจ้าก็คือ
that through Jesus,
โดยผ่านทางพระ เยซู
we receive a new nature.
ทำให้เราได้มีธรรมชาติใหม่ลักษณะใหม่เกิดขึ้น
Through Jesus,
โดยผ่านทางพระ เยซู
we receive the righteousness of God.
ตอนนี้เราได้รับเอาความชอบธรรมของพระเจ้าเข้ามา
And so now we're not just trying to change our behavior.
ตอนนี้เราไม่ได้พยายามที่จะมาเปลี่ยนความประพฤติ
Now we believe that God has changed our nature.
แต่ว่าเราเชื่อว่าพระเจ้าได้เปลี่ยนธรรมชาติหรือลักษณะใหม่ให้กับเราแล้ว
And so we teach people grace.
เราจึงสอนเรื่องพระคุณของพระเจ้ากับผู้คน
Why?
ทำไมล่ะ
Because grace reveals to them
เพราะพระคุณเนี่ยจะเป็นการเปิดเผยกับเขาไง
how new they are in Christ.
ว่าเอาตอนนี้เนี่ยเขาเป็นคนใหม่แล้วนะในพระคริสต์
Grace reveals to them
พระคุณก็จะเปิดเผยกับเขา
who they are in God,
ว่าเขาเองเป็นใครในพระเจ้า
and grace reveals to them
แล้วพระคุณก็จะเปิดเผยกับ เขา
what Jesus can do in them and through them.
ว่าพระเยซูตอนนี้สามารถทำงานทั้งในเขาแล้วก็ผ่านเขา ออกไปได้
So now, instead of trying to be good by the law,
ตอนนี้แทนที่เขาจะพยายามเป็นคนดีโดยการประพฤติตามธรรม บัญญัติ
you know, they learn they're new in Christ,
เขากลับเรียนรู้ใหม่ว่าอ๋อฉันเป็นใครในพระ คริสต์
and it transforms them from the inside.
แล้วการที่เขาเป็นใครแล้วในพระคริสต์ตรงนี้ก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงเขาจาก ภายใน
See, it's from the inside.
เห็นไหมว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากภายในก่อน
You know, that's why the Bible says,
พระคัมภีร์จึงได้บอกว่า
sin shall not have dominion over you
ความบาปจะไม่สามารถครอบงำท่านทั้งหลายได้อีกต่อไป
when you're under grace and not under the law.
เพราะว่าตอนนี้ท่านอยู่ใต้พระคุณไม่ใช่ธรรมบัญญัติ
Brothers and sisters, there will be many, many attacks on the message of grace.
ก็จะมีการโจมตีเกี่ยวกับการสอนเรื่องพระคุณของพระเจ้าเยอะ
You know, don't be bitter against those people.
ก็ไม่จำเป็นต้องไปโกรธหรือไม่พอใจเขา
Just know that it's because they don't know the power of grace.
คือเราต้องเข้าใจว่าเป็นเพราะเขาไม่ยังไม่เข้าใจเรื่องพลังแห่งพระคุณ
But don't be shaken by their ignorance.
เพียงแต่ว่าคุณเองก็อย่าไปหวั่นไหวตามการที่ว่าเขาเนี่ยขาดความรู้หรือความจริงในเรื่องนี้
You keep growing in grace.
ให้คุณเนี่ยมุ่งหน้าที่จะเติบโตในเรื่องพระคุณของพระเจ้าต่อ ไป
You keep pursuing the revelation of grace.
ให้คุณมุ่งแสวงหาการเปิดเผยความจริงในเรื่องพระคุณของพระเจ้าต่อไป
You keep living in the grace of God.
แล้วดำเนินชีวิตโดยการพึ่งพระคุณพระเจ้าต่อไป
And the transformation in your life will speak for itself.
แล้วการเปลี่ยนแปลงภายนอกที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณมันจะเป็นคำตอบสำหรับ เขา เอง
And one day they will come to you
แล้ววันหนึ่งเขาจะเข้ามาหา คุณ
to learn more about grace.
เพื่ออยากจะมาเรียนรู้เรื่องของพระคุณพระเจ้ามากขึ้น
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we are eternally grateful
พระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าจริง
for this amazing grace you have brought us into.
ๆสำหรับพระคุณอันมหัศจรรย์ที่พระองค์ได้นำเข้ามาในชีวิต ของเรา
We believe today
วันนี้เรา เชื่อ
that your grace is the power
ว่าพระคุณของพระองค์นั้นเป็นฤทธิเดช เดียว
to be free from sin
ที่จะช่วยให้เรารอดพ้นจากความ บาป
and to live the life you have called us to live.
และดำเนินชีวิตอย่างที่พระองค์ต้องการ
We thank you for your grace.
เราขอบคุณสำหรับพระคุณของพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, have a wonderful weekend,
ขอให้มีความสุขมากๆในวันหยุดสุดสัปดาห์นะ ครับ
and we'll see you again next week.
แล้วอาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่